สนับสนุนโดย
ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ เปรี้ยวหน่อย
อร่อยใช่เลย
ได้ข่าวว่าหนุ่มเพชร คฑาวุธกำลังจะได้ไปอยู่ค่ายใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์งานนี้หนุ่มเพชรเขาเตรียมตัวยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
เรื่องการเตรียมตัวเข้าแกรมมี่นะครับ ก็ อันดับแรกคือภาวนาก่อนครับ <laughs> ให้วันนั้นมาถึงเร็วๆนะครับ ส่วนอย่างที่สองก็คือ ฟิตซ้อมเหมือนเดิมครับน้องเพชรก็ยังซ้อมเพลงเหมือนเดิมเพราะว่าช่วงนี้ก็มี cover เพลงเองด้วยนะครับ ลงทางช่อง YouTube ของตัวเองเพชร คฑาวุธนะครับ ที่สามารถติดตามกันได้ หรือว่าจะเป็น ทางช่องทางของค่ายซองเดอร์นะครับ ที่ทำลงไปโปรโมทไปแล้วก็วันนี้จะขึ้นร้องบนเวทีด้วยนะครับ กับเพลงขอพรสมเด็จทันใจครับ ก็เตรียมตัว
ตอนเข้าแกรมมี่นี่เรารู้หรือยังว่าเราจะไปอยู่ภายใต้สังกัดของใคร
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับ ตอนนี้ยังไม่รู้เลย แต่ก็ภาวนาให้ ได้เข้าไปแค่นั้นก็พอแล้วครับ ใต้สังกัดของใครก็ทำเต็มที่ทั้งหมดครับ
ก็รอคุณสลาอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
พูดถึงการชอบเตะฟุตบอลหน่อย
โอ้โห
เล่าให้ฟังนิดนึงแบบมีนักฟุตบอลในดวงใจไหม
โอ้โห เรื่องเตะฟุตบอลนี่ก็ไม่แพ้กันครับ พอๆกับพ่อครูสลาเลยนะครับ ชอบเหมือนกัน อันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ นักเตะที่ชอบมีหลายคนครับ แต่ทีมที่ชอบมีหนึ่งเดียวครับลิเวอร์พูลครับ
เราเล่นตำแหน่งอะไร
เล่น กองกลางกับกองหน้าครับ ก็รอเหมือนกันครับ รอเซ็นสัญญาแกรมมี่ไม่พอแล้วก็รอให้พ่อครูมาเซ็นสัญญาไปร่วมทีมด้วยครับ
เอาใจช่วยขอให้ได้เซ็นสัญญาเร็วๆนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย